แค่ถามความรับผิดชอบทำไมต้องแจกใบแดง เสียงก้องจากบิ๊กฮั่น มิตติ ติยะไพรัช ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ระเบิดความในใจหลังเกมไทยลีกที่เต็มไปด้วยข้อกังขาเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงเดือดขนาดนี้ มาเจาะลึกเหตุการณ์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการฟุตบอลไทยกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นัดที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดบุกไปเสมอชลบุรี เอฟซี ด้วยสกอร์ หนึ่งถึงหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ผลการแข่งขันกลับกลายเป็นเรื่องรองเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มิตติ ติยะไพรัชถึงกับทนไม่ไหวจนต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างดุเดือด จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในช่วงต้นเกมมีจังหวะที่ผู้เล่นเชียงรายถูกดึงล้มในเขตโทษอย่างน่ากังขาแต่ผู้ตัดสินสัชชุกรแสนจูกลับไม่เป่าให้เป็นลูกฟาวล์ทำให้ชลบุรีฉวยโอกาสโต้กลับและนำไปสู่จังหวะที่ปิยพล ผานิชกุลผู้เล่นเชียงรายตัดฟาวล์ใส่เคเว่น อินาซิโอนักเตะชลบุรีเพื่อหยุดเกม และนี่คือจุดที่เริ่มดราม่า VAR เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์แต่แทนที่จะโฟกัสที่จังหวะแรกที่ผู้เล่นเชียงรายโดนดึงล้มกลับกลายเป็นว่า VAR ไปจับภาพจังหวะที่ปิยพลเสียบแข้งผู้เล่นชลบุรีทำให้ผู้ตัดสินวิ่งมาแจกใบแดงไล่ปิยพลออกจากสนามส่งผลให้เชียงรายต้องเล่นด้วยผู้เล่นสิบคนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขัน นี่คือสิ่งที่บิ๊กฮั่นมองว่าไม่เป็นธรรม หลังจบเกมบิ๊กฮั่นออกมาแสดงความชื่นชมลูกทีมที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่วายที่จะสับแหลกถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน ผมดีใจที่นักฟุตบอลเรากลับมาแล้วเล่นได้ดีมาก ดีที่สุดในฤดูกาลเลยทุกคนพยายามโชว์ว่าเชียงรายสไตล์เป็นแบบไหน เขากล่าวอย่างภาคภูมิใจ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ตัดสิน บิ๊กฮั่นเน้นย้ำถึงปัญหาที่แท้จริง ตัดสินผิดพลาดในจังหวะแรกที่เราควรต้องได้ฟาวล์ก่อนพอจังหวะเราเสียบอลที่ต้อง counter press แล้วพลาดโดนใบแดงผมยอมรับเรื่องใบแดงและผมไม่ต้องการจุดโทษแต่ประเด็นคือทำไมลูกนั้นไม่ฟาวล์และถ้าไม่ฟาวล์มันจะมี VAR ได้ยังไงนี่คือคำถามที่ค้างคาใจใครหลายคน บิ๊กฮั่นยังกล่าวต่อด้วยความไม่พอใจว่าการที่ผู้ตัดสินออกมาตัดสินแล้วไม่รับผิดชอบว่าตัวเองทำแบบไหนอย่างไรวันนี้ผู้ตัดสินมาตรฐานค่อนข้างต่ำวันนี้ผมเองก็โดนใบแดงตอนท้ายจากการที่ผมถามว่าคุณจะรับผิดชอบผมยังไงในช็อตที่ตัดสินผิดพลาดแล้วทำให้ทีมผมได้ผลการแข่งขันแบบนี้ผมถามแค่นี้ แล้วอะไรคือจุดพีคที่ทำให้บิ๊กฮั่นโดนใบแดงบิ๊กฮั่นเล่าว่าไลน์แมนที่หนึ่งบอกผู้ตัดสินสามารถมีอำนาจสั่งผู้ตัดสินได้ว่าแจกใบแดงเลยผู้ตัดสินลังเลแต่เขาก็ควักมาผมอยากจะถามไลน์แมนคนที่หนึ่งคนนี้ผมถามว่าทำไมทั้งเกมถึงไม่ให้คำปรึกษาผู้ตัดสินเลยแต่นาทีที่ผมถามผู้ตัดสินแต่เขาบอกให้ผู้ตัดสินแจกใบแดงให้ผมนี่คือสิ่งที่บิ๊กฮั่นมองว่าเกินไป ผมเป็นคนที่อดทนมากในการโดนผู้ตัดสินมาตลอดแต่จังหวะโดนใบแดงแบบนี้ผมไม่ได้หยาบคาย หรือดูหมิ่นผมอยากให้เขารู้ว่าทำไมตั้งใจทำฟุตบอลเราอยากเล่นให้สวยงามเราอยากทำให้ฟุตบอลมัน entertain แต่ทำไมคุณมาทำลายฟุตบอลแบบนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่มีการรับผิดชอบอะไรการรับผิดชอบคือคุณโดนแบนกลับมาคุณก็มีงานทำบิ๊กฮั่นระบายความในใจ แต่ละทีมเขาพัฒนาฟุตบอลกันหมดเมืองกาญจน์เอานักฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกมาแต่มันน่าอายที่ผู้ตัดสินเป็นแบบนี้ผมยินดียอมโดนแบนอะไรจะเกิดขึ้นผมยอมรับถ้าวันนี้ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินไม่ยอมมาคุยให้มันดีผมไม่ได้มีอารมณ์อยากระบายแต่ผมเป็นคนที่อดทนมากกับการที่สุดแล้วกับการทำฟุตบอลแต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ขอฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินช่วยดูด้วย บิ๊กฮั่นทิ้งท้ายด้วยความคับข้องใจแล้วก็ไลน์แมนทั้งเกมไม่มีคำปรึกษาให้ผู้ตัดสินแต่มีอำนาจสั่งผู้ตัดสินแจกใบแดงให้ผม